ลูกปลาช้อนข้าวด้วยนะครับผมปลากับขวดโค้กลูกปลาช้อนก็ข้าวนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มาดักปลาเหลานะครับ ดักปลาที่ไม่ไม่นะครับผมวันนี้ ก็เป็นห้วยเล็กๆข้างๆบ้านนะครับเป็นสายห้วยเล็กๆนะครับ ลองดักปลาเล่นะครับไม่รู้ว่าปลาจะเข้าไม่เข้านะครับผม นี่ก็เป็นเครื่องอุปกรณ์ดักปลานะครับผมทำจากขวดโค้ก เดี๋ยวลองดักปลาเล่นะครับว่าปลาจะเข้าประมาณไหนได้ ก็โอเคนะครับพูดมากเสียเวลาเรามาใส่เหยื่อไปดักปลากันดีกว่านะครับผม นี่ครับผมจองใส่เหยื่อ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไม่ต้องมากนะครับผมนี่ครับใส่ก็ประมาณนี้เราไปดักปลากันเลยนะครับผม วิธีดักปลาของผมนะครับที่ผมดักอยู่ประจำก็ขั้นตอนแรกก็เปิดฝาขวดนะครับ เปิดฝาขวดแล้วก็จมน้ำนะครับผม จมน้ำให้น้ำเข้าไปถึงขวดนะครับ แล้วก็เราก็ปิดฝานะครับผม ดักปลากับขวดดักไงนะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดักหน่วยต่อไปกันแล้วนะครับ เราก็ทำแบบเดิมนะครับ เราก็เปิดฝาขวดนะครับผม แล้วก็จุ่มน้ำให้น้ำเข้าไปถึงขวด นี่เสร็จแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เสร็จแล้ว นี่ครับตอนนี้ผมก็วางที่ดักปลาเสร็จแล้วนะครับระหว่างเดินกลับเดี๋ยวเราก็เดินแล่ไปเรื่อยๆนะครับผมไปแล่ว่าลูกปลาจะเข้ามากไหมนะครับ ยังไม่มีลูกปลาเข้าที่นะครับผม หน่วยนี้ลูกปลาเริ่มเข้าทั้งสามตัวแล้วนะครับ ลูกนี้ ยังไม่เข้านะครับ ลูกนี้เริ่มเข้ามั่งแล้วครับผม ลูกนี้ยังไม่เข้าครับ ลูกนี้ก็เริ่มเข้ามั่งแล้วครับ ลูกนี้ยังไม่เข้าครับ หน่วยแรกสีดักนะครับ แรกว่าลูกปลาจะเข้ามั่งแล้วไหม นี่หน่วยแรกที่ดักนะครับ ลูกปลาก็เริ่มข้าวมั่งแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็วางที่ดักปลาเสร็จแล้วนะครับวางไว้สักสองสามชั่วโมงนะครับ รอเก็บกลับ ติดตามผลงานนะครับ ครับตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับได้เวลาแลกขวดดักปลาแล้วนะครับผมผมดักไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปแลกขวดดักปลากันนะครับว่าจะได้ปลาสักกี่ตัว ไปครับ โอ้โหลงเลยครับจะได้ครับผม วิธียกนะครับเราจับขวดหน่วยหลังด้วยนะครับ ถ้าเราไม่จับเดี๋ยวขวดรุดตายนะครับผม เป็นปลาซิวนะครับ เอาใจได้ ไปครับเราไปเลยเนื่อต่อไปกันแล้ว ด้วยนี้ข้าวช่วงสามตัวครับผม ไปลุ้นเนื้อต่อไปนะครับ วันนี้เนื้อที่สามนะครับ ครับผมลูกนี้ข้าวใช้ได้นะครับ ลูกปลาช้อนข้าวด้วยนะครับผม ปลาช้อนนะครับปลาช้อนลูกปลาช้อนข้าวนะครับ ลูกปลาช้อนนะครับ ลูกปลาช้อนก็ข้าวดักกับขวดโค้กไปแล้วเนื้อต่อไปกันแล้วนะครับ ลูกนี้ข้าวสองสามตัวครับผม เดี๋ยวเลยนะครับวันนี้ว่าจะได้สักแกงไหม เออนี่ก็ข้าวหลายตัวนะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ โอ้ลูกนี้ข้าวหลายตัวนะครับผมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ลูกนี้ใช้ได้ ข้าวหลายตัวเลยนะครับ นี่ครับเป็นปลาซิวนะครับผม ไปเลยแล้วต่อไปกันแล้ว ตรงนี้มีสักลูกไหม อ๋อมีครับมีมี ตรงนี้ก็มีลูกนึงครับ โอ้ใช้ได้ตรงนี้ก็ใช้ได้ ลูกนี้ก็ข้าวใช้ได้นะครับ ข้าวหลายตัวตัวใหญ่ๆตัวสวยๆนะครับ ปลาซิวล้วนๆเลยนะครับผมไปต่อกลับไปต่อ โอ้โหหลายตัว ลูกนี้ก็ไล่ตัวนะครับ ไปต่อนะครับไปต่อ จำทีไม่ได้นะครับว่าวางตรงไหนมั้ง ตรงนี้มีไหม อ๋อมีครับมีตรงนี้มี ตั้งกองลำบะนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาขวดก่อน นี่ก็ข้าวนะครับผม สวยๆนะครับเป็นปลาซิวล้วนๆเลยนะครับผม ดูนะครับตัวสวยๆดูนะครับตัวสวยๆเลย ไปต่อครับไปต่อ นี่อีกลูกนะครับ โอ้โหตัวนี้ก็ข้าวครับ ลูกนี้ข้าวแจ๊กๆเลยครับผม ข้างไว้ก็ลื่นนะครับ ข้าวแจ๊กๆเลยครับลูกนี้ ลูกปลาซิวสวยๆเลยนะครับผม ไปลุยกันต่อแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ข้าวครับผม ข้าวกับ ไปลุยต่อนะครับ เหลือมอบแล้วครับผม ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ๋ออยู่ตรงนี้ครับ หน่วยนี้อยู่ตรงนี้ น่าจะข้าวครับขึ้นน้ำเพิ่มเพิ่ม ข้าวหลายตัวครับ ข้าวหลายตัวครับผม ปลาซิวไส้กำลังดีเลยครับ นี่ก็หลายตัวเหมือนกัน อย่างอีกลูกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกสุดท้ายนะครับผม เนี่ยเดิน มันเดิน โอ้ลูกสุดท้ายเขาหลายตัวครับผม ลูกสุดท้ายเขาหลายตัวนะครับ ลูกสุดท้ายไม่ผิดหวังนะครับผม ลูกสุดท้ายไม่ผิดหวังนะครับ เข้าหลายตัวนะครับผม ปลาซิวไซส์กำลังงามนะครับผม เดี๋ยวไปเลยพ้นน้ำร่วมกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเทใส่ตะกร้านะครับ แล้วว่าจะได้กี่ตัว ว่าจะได้ ครบนะครับ น่าจะเหล่หมดแล้วนะครับน่าจะไม่ลงถ้าจะไม่ผิดก็เหล่หมดทุกโลแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บขวดดักปลาเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเลยพ้นน้ำร่วมกันนะครับ ว่าจะได้แกงไม้นะครับผม หนึ่ง หน่วยนี้ปลาจอนเก้าครับ รูปปลาจอนเก้ากันครับตัวนี้ สองครับ สามครับ สี่ครับผม สี่ ตัวนี้ได้ตัวนะครับ ห้าครับผม ตรงนี้ก็ไล่ตัว หก เจ็ด แปด เก้า ลูกที่สิบนะครับ สิบ ดูนะครับ ผลงานรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เป็นปลาซิวนะครับเป็นปลาซิว เป็นปลาซิวตัวสวยๆเลยนะครับ ไส้กำลังงามนะครับผม ตัวสดๆซิ่งๆ ได้แล้วนะครับสำหรับกับข้าววันนี้แกงหม้อเติมนะครับผม อยู่ตามประสาชาวบ้านเราก็หากินแบบบานๆนะครับผม ดักปลาไม้ไหมนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ปลาซิวไซส์กำลังงามนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆสวยๆนะครับสวยๆปลาซิวสดๆเลยนะครับผม ลูกปลาจอนข้าวด้วยนะครับดักกับขวดโค้กแต่มีลูกปลาจอนข้าวนะครับ เอาไปปล่อยนะครับผมลูกปลาจอน เดี๋ยวผมก็พาไปส่งตามออเดอร์นะครับไปส่งลูกค้าลูกค้าสั่งไว้นะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับวิธีทำขวดดักปลาทำโดยขวดโค้กทำไม้นะครับ และก็ดักปลาแบบง่ายๆได้พ้นชัวร์นะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ ลูกปลาช่อนเอาไปปล่อยก่อน